มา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 สนุกเฮฮาเต้นรำด้วย
ปรบมือดังๆให้กับนายกตีสุรเชษฐ์นิ่มกุลครับดังๆและยาวๆครับเป็นการต้อนรับและขอบพระคุณครับ นายกตี นะครับ อยู่เคียงบ่าเคียงไหลร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องอสมพูดและทำทำแล้วดีขอละเวปริศนานั่นคุณครับปรบมือดังอีกสักครั้งครับให้กับสสลูกแชมป์ครับ
เราชาวอ
สุเชษฐ์ทิมคุณพร้อมด้วยท่านรองนายกทีมงานผู้บริหารจอนะครับทั้งในเขตชัยโยแล้วก็เขตป่าโมกแหมเมื่อกี้นี้เดินเข้ามาพอโฆษกอาร์ตแนะนำตัวบอกอ้าวสสกรวีแหมป่าโมกปรบมือกันเงียบเลยแฮะ พอพลดอนเข้ามาละเฮ้ เฮ้มันยังไงกันเว้ยเนี่ยฮะ ตายเลยตายตาย
รูปบัตรครับพระดอนปริศนานั่นคุณครับป่าโมกว่าไง
ท่านนายก ส่วนจังหวัดอ่างทองนะครับนายกตีของพวกเราท่านรองนายกทั้งสองท่านนะครับทีมงานฝ่ายบริหาร และก็ทาง ท่านสาธารณสุขอำเภอทั้งสองท่านนะครับทั้งชัยโยแล้วก็ทั้งป่าโมก
ปรบมือดังๆให้กับพระท่านสมศักดิ์ปริศนานาถกุลครับ
ก็คลึกครื้นกันไป ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการแล้วก็อบรมกันวันนี้เราเห็นป้ายไหมครับข้างหลังเขาเขียนบอกว่า พัฒนาศักยภาพ นั่นหมายถึงว่า จะทำให้พวกเรามีศักยภาพสูงขึ้น เนื่องจากว่าโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไป พอโลกมันเปลี่ยนปุ๊บไอ้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันก็เปลี่ยนตาม
อุทิศตนรับใช้น้องพี่ รักในหน้าที่ทำเพื่อศักดิ์ศรีและของอสม
ปริศนานันทกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะหัวหน้าทีมงานสำนึกรักบ้านเกิด ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทองทั้งสองท่านคือท่านสส ภราดรปริศนานันทกุลท่านสสกรวีปริศนานันทกุล เป็นแต่เฉพาะเด็กเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องคอยดูแลคอยป้องกันไม่ให้เกิดไข้เลือดออกเพราะถ้าเป็นเป็นมากก็ถึงกับเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยมุ่งเน้นใน
พวกเราอสม ไม่เคยย่นย่อ งานต่อต้านโรคภัยอสม ขอทุ่มจิตเทใจ ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง เทิดทูนองค์ ภูมิพล และล้นเกล้าจากรีวงเหนือดวงบานทำด้วยจิตกุศลด้วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมใหม่มันสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งพาถึงต่อ งานแสนยิ่งใหญ่
ขอบคุณแทนท่านนายกตีนะครับขอบคุณทางแทนอบจนะครับที่อสมทุกท่านให้ความร่วมมือนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ